จริงๆที่เครียดก็คือแบบ ถ้าถามก็รู้สึก เสียใจเหมือนกันก็เหมือนคนอกหัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแค่รู้สึกสงสารน้องห่วงเขาแล้วก็แบบแค่รู้สึกว่า เขาอยู่ในวงการนี้มานานแล้วเนาะไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เขาไม่เคยมีเรื่องเสียหายอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมีเรื่องแบบเนี้ยเหมือนถ้าพูดกันตรงๆคือเหมือนมีคนมาด่ามาว่าน้องอะไรเงี้ย วันนี้ก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะก็ได้กำลังใจจากท่านผู้ชมแฟนคลับนะคะแล้วก็ท่านเจ้าภาพนะคะเราก็ ทำหน้าที่ของเราทุกวัน แสดงลิเกค่ะแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะก็ได้กระแสตอบรับที่ดีค่ะ
ตอนนี้ตารางงานแบบลูกค้าแบบเจ้าภาพจองถึงไหนแล้วคะ
งานก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะช่วงนี้ก็เต็มเดือนก็มีจองไปถึงปีแบบ70 71อะไรเงี้ยค่ะ72เพราะว่าอย่างบางวัดเนี่ยเขาก็จะจองทุกปีอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างดราม่าก่อนนั้นก็คือไม่ได้มีผลกับงานของเราเลยใช่ไหมพี่
งานเหมือนเดิมนะคะ งานปกติเลยค่ะแล้วก็งานก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะใช่
จะมีแบบบางเจ้าภาพไหมคะที่แบบ request ว่าแบบอยากได้แบบ บทเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลังจากนี้ก็มีบ้างนะคะแต่เราก็ แสดงเราก็แสดงได้ค่ะบางที
ตั้งแต่เปลี่ยนตัวไปอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็มีช่วงแรกๆที่เปลี่ยนตัวก็จะมีบ่อยหน่อยแบบว่าช่วงนี้ก็อาจจะแบบคนน่าจะเบื่อแล้วเพราะว่าเหมือนเรื่องซ้ำๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้ามีขอเราก็แสดงได้เหมือนเดิมปกติค่ะใช่
ตอนช่วงที่เราเปลี่ยนตัวกระแสมันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกก็เป็นพี่เต๋าเนาะ ก็กระแสตอบรับดีนะคะ ปกติเลยพวกเราก็คือจริงๆแล้วพวกเรา สนใจกับงานมากกว่าทำงานเราตั้งใจแสดงให้ดียังไงก็ดีค่ะใช่
แฟนๆก็ยังให้การตอบรับเหมือนเดิม
ใช่ใช่ค่ะแฟนๆก็ให้การตอบรับแล้วก็ชื่นชอบในผลงานการแสดงค่ะเราก็มีมุกใหม่ๆอะไรมาสอดแทรกตลอดเวลาค่ะใช่
งั้นเหมือนแฟนลิเกก็คือชื่นชอบในวงของเรา
ค่ะ
ก็คือเหมือนไว้ใจในวง ไม่มันแบบไม่ใช่ตัวบุคคลใช่ไหมพี่
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่พี่ๆเขาก็ถ้าแฟนๆที่ดูลิเกจริงๆเขาก็จะดูแบบภาพรวมด้วยอาจจะมีแบบที่เป็นด้อมชอบศิลปินส่วนตัวก็มีค่ะแต่ว่า โดยองค์รวมแล้วคือพวกเราอะทำงานกันเป็นทีมใช่ค่ะ
ตอนย้อนกลับไปนะตอนนั้นพี่เครียดไหมคะเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่โตมาก
ถ้าถามว่าตอนนั้นเครียดไหมก็เครียดค่ะค่อนข้างนิดนึง ก็ไม่นิดนะ <laughs> คือเราแค่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ถ้าพูดถึงการทำงานเราคิดว่าน่าจะคุยกันได้เงี้ยถ้าพูดกันตรงๆบอกกันตรงๆไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะเพราะว่าเหมือนเราทำงานบริษัทเงี้ยค่ะเราจะไปไหนจะลาหรือว่าจะมีปัญหาอะไรเราคุยกับหัวหน้าคุยด้วยเหตุผล หรือว่าพูดกันตรงๆเลยว่าเราจะยังไง ยังไงก็ไม่มีปัญหาค่ะ
ตอนนั้นเห็นว่าคุณแม่
ใช่ค่ะจริงๆที่เครียดก็คือแบบ ถ้าถามก็รู้สึก เสียใจเหมือนกันก็เหมือนคนอกหัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแค่รู้สึกสงสารน้องห่วงเขาแล้วก็แบบแค่รู้สึกว่าเออเขาอยู่ในวงการนี้มานานแล้วเนาะไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เขาไม่เคยมีเรื่องเสียหายอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมีเรื่องแบบเนี้ยเหมือนถ้าพูดกันตรงๆคือเหมือนมีคนมาด่ามาว่าน้องอะไรเงี้ย เราก็ใช่เรา
เหมือนกระแสตีกลับมาฝั่งนี้ค่อนข้างเยอะ
ใช่ก็มีค่อนข้างเยอะค่ะแต่ก็อย่างที่หนูได้พูดแถลงไปก็คือทุกอย่างเป็นตามนั้นเลยก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะว่าเป็นยังไงแต่เราก็ทำงานแล้วอยู่ตรงนี้ คณะศรรามน้ำเพชรอยู่มา 21 ปีค่ะเราก็รักษามาตรฐานของเราเราทำงานของเราเป็นทีมอยู่แล้ว พ่อบอกเสมอว่าเราตั้งใจลูกตั้งใจเล่นให้ดี
แล้วเราผ่านช่วงเวลาตรงนั้นมาได้ยังไงอะพี่
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆในทีมงานด้วยค่ะทุกคน ศิลปินทุกคนที่แบบ ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะแล้วก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆแฟนคลับด้วยที่ยังเป็นกำลังใจให้กับพวกเรายังแบบศรัทธา
ยังเชื่อมั่น
ใช่เชื่อมั่นในผลงานการแสดงของพวกเราค่ะ ก็ดีใจค่ะที่จริงๆแล้วมันก็ จริงๆเราไม่ได้ปิดกั้นใครนะคะทุกคนสามารถจะไปมีอนาคตหรือว่าเป็น ของตัวเองได้แต่แค่แบบอย่างที่บอกค่ะ
แค่พูดแค่บอกกันตรง
ใช่ ค่ะหนูว่าถ้าคุยกันตรงๆมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่
ๆผิดหวังไหมคะ
ก็ เหมือนคนอกหัก ใช่ค่ะเพราะว่าเรา
ตอนนี้ถือว่า move on แล้วเนาะ
ค่ะพี่เราโฟกัสงานเรา โฟกัสศรราม
โฟกัสลูก
<laughs> ใช่ลูกๆ ก็ตอนนี้ลูกสาวรำแล้วนะคะ
กี่เดือนแล้วคะตอนนี้
<laughs> ลูก 7 เดือนนะคะนั่งแล้วนั่งแล้วคลานแล้วรำแล้วด้วย ต้องทิ้งนงนงทุกวัน <laughs> เลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่ายอยู่ค่ะส่วนน้องรถเบนซ์ก็เขาก็เรียนด้วยแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มาแสดงลิเก
เลี้ยงง่ายไหมคะ
รถเบนซ์เขาจะเหมือนน้าเขาทำหน้าที่ของเขาส่วนน้องบีเอ็มก็แล้วแต่อารมณ์ <laughs> แต่ตอนนี้เหมือนเริ่มแบบว่า รู้หน้าที่นะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยงอแงเหมือนเมื่อก่อนแหละมาถึงโรงลิเกก็จะแต่งตัวแม่ครับหนูจะแต่งตัวแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว มีแววไหม
มีแววค่ะแต่ว่า
หล่นตั้งต้นเลย
ถ้าน้องรถเบนซ์เนี้ยแววพระเอกแต่บีเอ็มเนี้ยอาจจะเป็นแบบอาเบล <laughs> อาจจะเป็นพระเอกก็ได้โกงก็ได้
คือเห็นซึมซับทุกวัน
<laughs> ค่ะใช่ใช่ก็ไม่ได้บังคับลูกค่ะเป็นอะไรก็ได้ ให้เขาเป็นคนดีแล้วก็ถ้าเขาชอบในลิเกเขาอยากจะเป็นตลกเราก็สนับสนุนในทุกๆบทบาทของลูกอยู่แล้วค่ะ
พี่เพนคะล่าสุดเห็นกระแสแบบ คู่จิ้นหมอลำลิเกไหมครับ
อืมอ๋อค่ะค่ะ
เห็นไหมคะเห็น
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเราแบบสองวงการแบบมาเจอกัน
มาแมทกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะก็ถือว่าเป็น มันก็เป็นเรื่องดีนะคะที่แบบว่าเพราะว่าจริงๆแล้วลิเกกับหมอลำก็คือเป็นศิลปะเหมือนกันแต่แค่คนละแขนงค่ะก็สามารถไปประยุกต์เข้าด้วยกันได้เหมือนอย่างศรรามเนี้ยเวลาเรามีเพลงเกี้ยวคู่เห็นไหมคะเราก็อาจจะเอาเพลง อีสานเพลงหมอลำมาแปลงเนื้อเพื่อมาสอดแทรกในการแสดงค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ